อ่า
สวัสดีค่ะพี่มน
สวัสดีค่ะ
พี่มนมาเที่ยวถึงลาสเวกัสเลยนะคะ วันนี้เลยพาพี่มนมาทานอาหารเที่ยงค่ะ
ค่ะ ดีใจค่ะ จัดการเรื่องหนังสือให้แบบ
หกหก
ทรายกันแบบ ไม่ไม่ต้องใช้ทนายน่ะนะ
อ๋อ
ก็คือเหมือน
มันง่ายนะแบบนั้นนะถ้าทำแบบนั้นมันง่ายกว่า
ใช่ใช่ คือเมื่อสมัยที่พี่หย่ากันนี่โห nineteen ninety-one อะ ninety ninety-one
อื ม
ก็แค่ไปซื้อเออเขาเรียกอะไร
ให้พี่มนหนึ่งแก้วหนึ่งจอก
จ้า ค่ะเชียร์
Cheers
ไม่มา
ขอบคุณมากค่ะ อุตส่าห์มาเที่ยว
ค่ะยินดีค่ะไว้มาใหม่
เปิดเพลงเพราะมากอะ
ใช่ใช่ไหม
ค่ะ มาค่ะช่วย โอ้โห โอ้ ถาดใหญ่มากถาดใหญ่
ใหญ่
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้พี่มนต์
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยกล้อง
อือหือตำถาดมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
ถาดใหญ่ถาดโตจะกินกันหมดไหมคะพี่มน
โอ้ยเราต้องโลโลต้องโล คำตอบอยู่ไม่ไกลค่ะ
โอ้โหพี่เห็นเปล่า
เห็น
ถาดใหญ่ถาดโตมากเลยนะคะ
ใหญ่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะ อ่าอุ้ยดูสวยเลย พอถือขึ้นมา ขอบคุณมากค่ะพี่หนักนะหนักเมื่อกี้หนูเขาก็ยื่นแขนเราเราก็อุตส่าห์พยายามจะช่วยใช่ไหม
ที่ไหนได้
พอเรารับเขาจริงๆโหแขนเราจะหัก ถาดใหญ่มากอะ
ใหญ่
แล้วก็ลืมอือหือหอมมาก
อืม
อือหือ
แซ่บจะแซ่บ
เนาะแต่มันต้องเห็นคนเขาดูดปูกันเราก็อยากนะเดี๋ยวลองแต่ปกติสั่งแล้วไม่เคยกินเลยนะแต่ธนาลุยเลยธนาชอบกิน
อืม หน้าขายเลย
ดูดอืม
หน้าอะไร
อุ้ยวันนี้ทำไมเหมือนมันเยอะเยอะกว่าที่วันที่หนูมานะ ส้มตำอ่ะ
แม่ครัวคนละคนบ้าง
มันต้องใส่ทุกอย่างนะพี่มนต์
ใช่ไหม อืม
พี่กินทุกอย่างใช่ไหม
กินทุกอย่าง
ต้องแบบอย่างละเล็กน้อยๆใส่ไป นี่ช้อนหนูยังไม่ได้ใช้นะ
อืม พี่เป็นคน เป็นคนกินกินง่าย
เพราะมันเหมือนถ้าเรารวมๆกันทุกอย่างนะพี่เจ๊ยบว่ามันเหมือนเขาเรียกอะไรอะที่บ้านเราอะ
อ่า
ตำป่า
เออเออใช่
มันเหมือนตำซั่วตำป่าอุ้ยขอบคุณมากค่ะ อ่ะสมาใหญ่เลย
สองข้างเลยจ้า
โอ้ยมา
ขนาดสองทางเลย
ไป โอ้โอุ้ยแต่นี้อย่าเพิ่งไปค่ะถ่ายรูปค่ะ
ตายละ พี่พี่ยังมีออเดอร์ไหมเนี่ย
มีอีกอย่างหนึ่งไงข้าวหมู
นี่นำเสนอนะคะ หอยทอดค่ะเพื่อนๆ
หอยทอดค่ะ
หอยทอด
น่าทานมากค่ะ
น่าทานมากแล้วส่วนนี้ก็ เดี๋ยวจัดซิ
ผัดกันค่ะ
ตักเลอะเทอะเลยเนี่ย เรา <laughs> หนูเป็นคนตักด้วย
เออตักเอง
นี่ตำถาดนะคะเพื่อนๆแล้วก็
อืม อันนี้ปลาค่ะ
นี่ปลาค่ะ อือหื
อื
อ ปลายำมะม่วงนะคะ
ม อืม
แล้วก็นี่โอ้โหข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดงค่ะ
ข้าวหมูกรอบนะคะ น่ากินมาก วันนี้ กินไม่
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่ร้านทะวีระไทยค่ะพี่
ค่ะ
โอ้โห ทานไหมพี่
น่าทานค่ะ
เอ๊ะกล้องเนาะ
ใครว่างมานะคะ
<laughs> นี่มาโฆษณาร้านให้เขาใช่ไหมพี่มนต์
อ๋อเปล่าค่ะเรามาทาน
<laughs>
test ค่ะ test ดู
โอ้ยน่าทานมากอ่าทานอะไรล่ะ
ทานทานทานจ้ะ
โอ้ย
อืม
หอยทอดก็น่ากินเนาะไม่ได้กินนานแล้วอะ
อืม เออ
หอยทอดน่ากิน กินข้าวอ่ะ หนูไม่ได้บอกว่าเราเอาข้าวนะ เราเอาข้าวแห้งเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราไม่เอา
เดี๋ยว
หรือว่าข้าวเขามากับกับข้าวบางอย่าง
ไม่นะไม่น่าจะมา
เราก็ถามเขาได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องนี่หนูเป็นคนลงไปคนละครึ่งนี่ก็ครึ่งเราก็แค่ถามเขาเราจะได้รู้คำตอบ
เราก็ ไม่ใช่ไม่กินไม่หมดหรอกเดี๋ยวเราก็กิน
อ๋อ
<laughs> หนูยังไม่ได้ใช้ช้อน
โทษนะคะข้าวนั้นมามากับอาหารเหรอคะ
เอ่อตรงนี้เหรอคะใช่ค่ะมากับปลาค่ะ
ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
อ๋อถึงว่าเอ๊ะเราไม่สั่งข้าวมันมีข้าว
<laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะ เห็นไหม มีอะไร question เราต้องถามเขา นึกออกไหมอย่าคิดเอง
ค่ะ จะได้รู้ใช่ไหม
ใช่เอาจริงนะบางคนบอกเกรงใจอายเขาเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่ไม่เกี่ยว เราเราแค่อยากรู้เป็นประสบการณ์
เราจะได้รู้ว่าเราวันหลังเราไม่ต้องสั่ง
อย่าสั่งเขา
<laughs> ใช่
เราเกือบแล้ว
ช้อนหนูยังไม่ได้ใช้นะ
เออไม่พี่ตักมาแล้ว
แล้วเหรอ อือหือน้ำลายไหลอ่ะ
อืมใส่ช้อน เมื่อวานนี้แม่บ้านแม่บ้านที่โรงแรม
Enjoy นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับแหม และแล้วมีอะไรแถมไหมคะเนี่ย
ไม่มีค่ะไม่มี
นึกว่าจะมีของหวาน
ของหวานมีสั่งได้แต่ว่าไม่ได้แถม
เนี่ยพูดตรงนี้แหละตรงจบตรงนี้ดี
<laughs> มี มีบัวลอยแต่ว่าถ้าจะสั่งด้วยต้องสั่งก่อนสิบห้านาทีนะ
อ๋อ
ใช่ใช่จะใช้เวลา
ค่ะ อ๋อบัวลอยสดเหรอคะ
บัวลอยใช้บัวลอยทำเองแต่ว่า frozen ไว้แล้วทำเอง
ไม่ไม่ซื้อมา
อ่า <laughs> พูดน่ากินนะ
<laughs> ครับ
โอ้โหเดี๋ยว
อันนี้ก็ทำนะคะ
แล้วก็มีข้าวเหนียวทุเรียนด้วยนะฮะ
นี่ทำ
โอ้โหเดี๋ยวพี่พี่ขอผ่านตรงนี้ก่อนนะ
ถ้ากินทุเรียนข้าวเหนียวทุเรียน อ่าได้ได้ได้ครับ
เออ
ผ่าน
ว่าอันนี้จะรอด
enjoy
ขอผ่าน
ไหม
แล้วว่านี้จะรอดหรือเปล่าเนาะ
นั่นน่ะสิถ้ารอดตรงนี้ได้ก็เดี๋ยวสั่งของหวาน
<laughs> ได้ครับ
อืมอืม
อืมอร่อย
อืม
อืม ข้าวหมูแดงก็น่าอร่อยนะพี่ Take time take time เราจะค่อยๆกินค่อยๆไปใช่
เอา เอาทีละอย่าง ใช่
ต้องค่อยกินค่อยไปเพราะว่าอาหารเยอะ
ใช่ ถูกถ้าเรารีบเดี๋ยวเราจุก
อือหือ อืม
อืม
อร่อยไหม ส้มตำอย่างเดียวก็แซ่บเนาะ แหนมเปรี้ยวดีอ่ะ
แหนมต้องออกเปรี้ยวถึงจะอร่อย
อือหือ อร่อยเนื้อแน่นมาก
เมื่อก่อนพี่ก็ชอบทำนะ
ทำแหนมเหรออุ้ยเก่งอ่ะหนูเคยทำครั้งหนึ่ง ทิ้งทั้งหมดเลย
ทำไมอ่ะ
สิบกว่าปีแล้ว ไม่รู้ดิมันเหมือนแบบ
ไม่ไม่แต่พี่พี่ใช้ผงหมักนะพี่ใช้ผงหมักื
ทำออกมาไม่ อ ม
ที่มันขายเป็นซองอ่ะ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวลองทำใหม่เคยทำสมัยก่อนนานมาก
อืม บอกเลยใช้แบบแบบหมักอ่ะ perfect ไม่มีการทิ้ง
อืม
ขนมอ่ะยอม
หนูทำขนาดไม่เป็น
ยอมยอมรับว่าคือ คือพี่ไม่ได้
อ่าเขาทำออกมาอู้สวยสวย
อืม ใช่ใช่
ลูกชายบอกแม่กินได้ไหมบอกกินเถอะลูกมันของกิน
กินได้ กินได้
<laughs> มันสวยไง
อืม ก็เมื่อก่อนนี้อ่าพี่เห็นน้องฝนนะ ที่ที่เขาเป็นในเนี่ย real estate อะ
อืม
เขาทำขาย เฮ้ย คนก็บอกพี่ว่า ทำยากทำยาก
อืม ขนมจริงๆกับเจ๊บเจ๊บแบบหัวไม่ไปเลยอะ
อืม
กับข้าวนี่หนูดูตาเดียวหนูก็มาทำเองได้อะ
กับข้าวพี่ไม่รอด
อืม อืมแต่เห็นพี่มนทำกับข้าวเยอะนะ
อันนั้นทำกินเอง
อืม
คือที่ว่าไม่รอดเพราะอะไร หนึ่งพี่เป็นคนกินรสจืด
อืม
ดังนั้นเวลาเราทำอาหาร อาหารเรามันจะรสไม่จัด
เอ้า แล้วนี่มันไม่เผ็ดไปเหรอเนี่ย
no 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 ว่าไม่ ไม่ออกเค็มมากหรือเปรี้ยวมากหรือหวานมาก
ไม่จัด
ใครก็กินรสจัดกินได้หมด
อ๋อ
แต่ตัวเองเวลาทำกับข้าวอะรู้รู้รู้ว่าปากตัวเองเป็น อยู่ใน พื้นพื้นอะ ดังนั้น เราทำอาหารมันจะไม่ไม่หนืดแต่ทำเพื่อคนคนกินได้คืออะไรรู้ไหมแล้วคนชอบเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปรุงของเรา มันเกี่ยวกับ น้ำราด
ใช่
ทำเป็นไงบ้างโอเคไหม
อร่อยมากๆเลยค่ะ <chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
อร่อยค่ะ ขนมเบื้องบิน
อุ้ยหนูก็ชอบมีครั้งหนึ่งที่หนูมาสองปีที่แล้วมาเวกัสอะแม่หนูอยากกิน
อืม
แม่บอกแม่จะทำให้กินนะแม่ซื้อเครื่องซื้ออะไรมาเสร็จแม่ให้หนูทำอ่ะหนูไม่เคยทำ
อืม
อ่ะเปิดมาเลย YouTube หนูทำเออทำออกมาใช้ได้
ใช้ได้ พี่ก็ดูใน YouTube ที่มันบอกว่าสูตรแป้งโบราณอ่ะอันนั้นใช้ได้เลยนะ
อืม อืม
ที่ว่ามีไข่ใบหนึ่งหรือสองใบอะไรนั่นน่ะแล้วก็ เอ่อกะทิ น่ะน้ำปูนใส
อืม พี่ต้อง เดี๋ยวจะหายกรอบซะหน่อย หอยทอดน่ากินมาก
อืม
พี่มนต์ให้พี่มนต์ก่อน
อืมเอาใช้ใจลงไปหอยเนี่ยเห็นไหมก็นิ่มเห็นไหม
อ่ะ กินกินหอยทอดก่อน โอ้แต่จานอาหารจานเขาใหญ่จริงๆนะ อาหารจานใหญ่มาก
ใหญ่ ก็ทุกคนก็ติดใจ
แต่อยู่ที่นี่เราเราต้องเรียนรู้ทำอาหารไทยกินเองนะเพราะว่าเราจะมัวแต่ไป
อือฮึ ใช่ ไม่ได้
ร้านอาหารไทยบางทีร้านอาหารไทยก็ไม่ได้ว่า เนาะมันก็แล้วแต่ร้านอ่ะ
อือฮึ
คือกิน
กลุ่มเด็กเขา ที่จะแยกตัวไม่ได้
อืม อือหือ
เออว่าเขาไปไหนเราก็ไปกับเขาไง แต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าแฟนมา meeting เงี้ยพี่จะฟรี เพราะว่าเราไม่ได้มากับเพื่อน
อืมเขาก็ไปทำงานด้วยเนาะ
อือฮึ
อืม พี่มนต์ใช้ได้อยู่นะ
อืม
อร่อยหอยทอดก็อร่อย
นะ อือฮึ กรอบนุ่มข้างในแล้ว
กรอบนุ่มมาก หอยทอดอร่อยมาก หอยทอดอร่อยมากๆกรอบ น้ำจิ้มก็โอเคนะ น้ำจิ้มโอเค อือหือ นานๆทีจะได้กินข้าวนอกบ้าน
อืม
อร่อยทุกอย่างเลย
จัดไป
จัดไป วันนี้มีพี่มนต์มากินข้าวเป็นเพื่อนนะคะ
ใช่
มาจาก
อุ๊ยเสียดายนะคะเพื่อนๆมามาด้วยกันนี่จะคงจะสนุกเนาะ
ซานโฮเซเลย เนาะ ถ้ามีทุกคนมาน่าจะก็อร่อยสองคนก็อร่อยได้
อืม
ไม่มีใครแย่งเรา
อย่าลืมนะคะเรา
นั่นสิ วันนี้จะรอดไหมอ่ะ
เราต้องผ่านไปได้
ปลายังไม่ได้จับเลยค่ะพี่
อืม
พี่มนต์กำลังกินอ่าอ้ามค่ะ อ้าม
อาม
แซบแซบ อืมวันนี้ก็นั่งกันอยู่ตรงนี้แหละค่ะเช้านี้
กรอบมาก
ดูพี่มนมีเพื่อนเยอะมากเลยเพื่อนคนไทยเยอะมาก
เยอะ
เจี๊ยบเพิ่งมาก็จะมีก็ตอนที่รู้จักธนานี่แหละ
อ่ะเหรอ
เพราะว่าส่วนมากหนูทำงานที่ร้านญี่ปุ่นหนูก็มีแต่เพื่อนเกาหลีญี่ปุ่นเม็กซิกันอะไรแบบเนี้ยเวียดนามก็เยอะเพื่อนหนู
อืม พี่มีหลากหลายมาก ก็อย่างน้องเหมียวเมื่อก่อนเขาขายของใช่ไหมเขาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเนี้ย เขาก็มีเพื่อนขายของ
อืม
แล้วเพื่อนขายของเขาก็ย้ายมาอยู่แอนทิออกอยู่เบนวูดเนี้ย เขาก็แนะนำ
อืม
อย่างเนี้ยเราก็เลยแบบ
รู้จักไปเรื่อย
รู้จักกันไปเรื่อยๆอย่าง
ๆพอหนูไปวัดหนูก็เจอเพื่อนกับที่รู้จักธนาธนาอะไรแบบเนี้ย
อืม ยังไปวัดนะเมื่อก่อนอ่ะพี่ไปบ่อยแต่เดี๋ยวนี้เราไม่มีคนพาไปเราก็ไม่ค่อยได้ไป
พี่มนต์ไม่ขับรถไปเหรอ
ทำ ขับรถจ้ะแต่ว่าขึ้น freeway ปั๊บพอสักพักหนึ่งอ่ะไม่รู้เมื่อไหร่ ขามันจะกระตุก
อ้าว
อืม
กลัว
คือ คือพี่ทำงานตอนอยู่แอริโซนา พี่ก็พี่ก็
พี่ทำพี่ทำอะไรคะตอนอยู่อาริโซนา
ขาก็เช็ค ตอนไอ้นั่นอ่ะเอ่ออิเล็กทรอนิกส์
อ๋อโอ้โหเก่งมาก
เป็นอ่าเริ่มเริ่มตั้งแต่ assembly ก็คือเข้าแล้วแต่เขาจะให้เราไปทำอะไรอย่างเงี้ยมีขึ้นมา เหมือนเหมือนเขาเขาเรียกว่า assembly
อืม
เสร็จแล้วก็อัปเกรดมาเป็นอ่า inspect inspect ก็คือเราตรวจเช็คของเช็คไอ้เครื่องเข้าเครื่องเอ็กซเรย์อะไรเงี้ย
เช็คของ หมูยอหมูยอ อุ้ยคิดถึงธนาเนาะให้ธนามาดูดปู
อืม
เราเห็นเราก็อยากอยู่นะบางทีก็หืมกลัวเลยแต่ว่าก็จะลองแหละเสร็จ
อืม
ดูเห็นคนเขากินกันแบบน่าอร่อยมาก
ลองดู
นี่ยังอยู่แค่ส้มตำกับหอยทอดอยู่เลยนะยังไม่ได้มุฟยังไม่ได้กินอย่างอื่นเลยอ่ะ
อืม อืม แล้วเธอจะรีบตักให้ทำไมเนี่ย
<laughs>
อย่าเพิ่งรุมฉันสิ
อ่าไม่ไม่ลุมไม่ลุม <laughs> กลัวพี่ไม่ได้กินเดี๋ยวหนูจะกินหมด
อืม โอ้ฉัน ฉันไม่กลัวแล้ว คนเราก็กินแค่อิ่มเออ
<laughs> เยอะขนาดนี้ใช่ไหม อืมแต่มันก็อร่อยอยู่ตรงนี้จริงๆนะถ้ามันไม่ได้มูฟไปตรงอื่นมันก็ไม่ได้กิน
อืม อืม
แต่หอยทอดบอกตรงไม่ได้กินนานแล้วถ้าทำทำกินเองก็ต้อง ตั้งแต่อยู่ซานโฮเซนานมาก
อืมพี่ก็ ถ้าเกิดเราน้องเขาไปเก็บเอ่อหอยมาสดๆนะก็อร่อยมาก
อืมเหรอมือเปื้อนนะแต่ว่า
อยากลองเนาะ
เห็นเขากินอยากลอง
อืมพี่ก็จะลอง
กินเนี่ยเอาตรงที่มีเนื้อเนื้ออะพี่ ลองดูดปูกัน ปูส้มตำ
เออไม่ลองเราก็ไม่รู้เนาะแบบ
อืม ไม่เค็มนะพี่อร่อยก็โอเคนะ ตอนแรกเจี๊ยบกลัวเนื้อมันเป็นเละๆแย่ๆก็ไม่แย่มาก แน่นเนื้อสดอยู่
ได้อยู่ อืม แต่ตรงเหลือชิ้นชิ้นชิ้นเดียวนะ
<chuckles> คือไม่ใช่
เพราะพี่
ไม่ใช่ flavor ใช่ไหม ในในมือเปื้อนแล้ว ขอดูดอีกชิ้นหนึ่ง แต่ได้อะ ไม่มีคนกิน
เธอก็กินสิ
หนูกินได้เหมือนกันนะ แต่ว่าคือก็อย่างที่บอกอะมันไม่ใช่แบบของชอบเท่าไหร่ไงคือกินได้ แล้วอีกอย่างที่ไม่ค่อยชอบกินขี้เกียจลุยมือขี้เกียจแบบพอได้มือเหม็นแล้วหนูจะกินข้าวไม่ลง <chuckles> เป็นคนเรื่องมากเหมือนกันนะคะเจี๊ยบอะ
แต่
<chuckles> อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อย
เขาชอบทำปูเนี่ยดองพี่พี่ก็กินไม่ได้คือชิมได้แต่พี่คือคือ
คือไม่ไม่ชอบอะเนาะ
คือไม่ใช่อะไรคือเรามีความรู้เรากลัวไง กลัวกลัวคุณย่า
แต่ชอบสั่งใส่มานะให้มันมีรสชาติ
อืม อืม ก็ถึงบอกว่า เราต้องใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเนื้อลอง อืม แต่เราไม่ชอบเก็บเล่นมือ
ไม่ชอบ
สักหน่อยหนึ่ง
ก็จริงอร่อย
เออนั่นแหละนั่นแหละแต่เขาทำแบบตัวเลยนะไม่ใช่มาทำทั่วไปกุ้งแช่
ไม่กินดิบ เขาก็เป็นลวกๆเอา
ไม่ไม่พี่ไม่ใช่ลวกหรอกลวกมันเข้าไมโครเวฟสักนิดนึง
เพื่อความมั่นใจ น่าจะ เคยเห็นเขา add มานะแต่เจี๊ยบไม่ได้รับ
I think ผงกะหรี่
เจี๊ยบคิดว่าเขาน่าจะเคยเอ่อ ขอเป็นเพื่อนมาแต่เจี๊ยบไม่ได้รับเพราะส่วนมากแบบ คือถ้าไม่ค่อยรู้จักจริงๆเจี๊ยบไม่จะไม่รับใครอ่ะเพราะว่าของเจี๊ยบจะมีแค่ไม่กี่คนเลยอ่ะ
เหมือนพี่อ่ะ พี่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะส่วนใหญ่พี่จะไม่ add add จากจากเพื่อนเราเยอะ
อือฮึ
เหมือนอย่างเจี๊ยบเป็นเพื่อนกับ add แล้วบอกขอ add เนี้ยพี่พี่ไม่เอา
คือ
แต่ถ้าเกิดว่าพี่รู้จัก
อย่างน้อยได้เจอกันสักครั้งหนึ่งโอเคแต่ถ้ายังแบบไม่เจอแต่เป็นเพื่อนของเพื่อนเจี๊ยบก็รู้แหละว่าเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนแต่คือแบบ
เออ เออ
ด้วยความที่ไม่สนิทแล้วเราไม่รู้จักอะพี่หนูก็เลยแบบ
เออเหมือนกันเหมือนกันพี่ก็เหมือนกัน
ไม่ได้หยิ่งนะแต่เจี๊ยบเป็นคนที่แบบคือมันเคยมีปัญหาในเฟซเจี๊ยบมาก่อนไง
อ้าวเหรอ
คือแบบเรื่องเดิมๆนั่นแหละ
อืม
แล้วหนูก็เลยแบบว่าเออไม่กล้าเพราะว่าถ้าหนูให้คนอื่นไปแล้วคนคนที่แบบพยายามจะเข้าในเฟซหนูอ่ะเขาก็จะไปรู้ว่าคนนี้เป็นเพื่อนเขาแล้วเพื่อนไม่รู้เขาจะไปรับ add คนนั้นมาแล้วเขาก็จะมาเห็นเราในหน้าอะไรแบบนี้ไงหนูก็เลยเป็นตัดปัญหาโดยการที่แบบว่าไม่ค่อยได้รับใคร หนูดีขึ้นเยอะมากนะช่วงเนี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยโหหนูปิดตายเลยแบบว่าไม่เล่นเฟซไม่เล่นอะไรสองปีเลยนะ กลัว
คนน่ะเขาทำอะไรเราไม่ได้ เรา เราอะไม่เคย
ตอนนี้กำลังพาพี่มนมาชมวิวนะคะ มาชมวิว
วิวงามค่ะ
วิววันนี้อากาศดีเนาะพี่เนาะ
ใช
ไม่หนาวมากเลยกำลังดี
่
มาเดินได้นะคะ ชมวิว ดูเป็ด
ดูสิมีหลายหลายคันเลยค่ะ
ดูเป็ดดูห่าน แต่เวลาเจอแดดอย่างนี้อากาศดีนะ แดดดีมาก